สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้วนี่มากิน เมนูง่ายๆทำกินแบบบ้านๆปลาสายเป ต้มก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่ใส่หมูสับกับชิ้นหมูกับใส่ผัก กะหล่ำกับผักกวางตุ้งเนาะนี่มาชิมรสชาติก่อนสิกินนัวปานไหนเนาะ อืม ว้าว กะนัวพอใช้ได้พอปานกลางปานกลาง อืมแต่ผมชอบรสชาติจัดจ้านกว่านี้ ใส่ พริกน้ำปลาลงไปอืมความนัวยังบ่ถึงใจ ผมจะใส่น้ำมะนาวนะครับลงไปเลย สองสาม มาตามด้วยนี่ครับ พริก ป่นพริกผงนี่ มา จัดลงไปเลย ตามชอบเนี่ยแหละครับ น้ำตาลทรายหนึ่ง สองอ้าวเท่ากันเท่ากัน สาม มา มาค้นให้เข้ากันครับอืมโอ้ยสีแดงอลามเลยว่ะ จวดจวดเลย อืมนู่นนะ มาชิมดูอีกสิป่ะลูกชิ้นนี่อยากให้กินมากเลยติดสอมลงมาเลย เอ้ย นุ่นแล้ว หมูสับเลยตามด้วยหมูสับ ลูกชิ้นหมู เส้นใหญ่เส้นใหญ่ อืม อืม อ่ะมาตามด้วยผักเนี่ยครับ อู้ จัดจาน ถูกลิ้นถูกปาก จวดจวดไปเลย อืม อืม กินหมูชิ้นหมู อืม อืม อืมมากินไปสวบไป อืม อืมอืม มา ต้นผักคะน้าเคี่ยวกำลัง นิ่มกรอบกรอบ อืม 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 มาใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปสิ อืม จะได้มันๆย่อนถั่วเนี่ยนะมามาแยกออกเลยเนี่ย มาจัดไป ฝาดถั่วลิสงก่อนเลยเนี่ยมา อืม มันมันกรอบกรอบดี อืม จวด อืม โอ้ยจัดจานขนาดแหกคอเลย อืม อืมบ่พอว่ะ อืมเดี๋ยวใส่ลงไปเลยสองเม็ดเหลือ มันดี อืมอืม อืม ชิ้นหมูบิ๊กบิ๊ก อืม เส้นใยนุ่มๆนิ่มๆอือหือ พร้อมกับถั่วดินนี่มาถั่วดินถั่วลิสงนี่มันดีมาก อืม อืม สมหิวสมอยาก อืม